ไม่งั้น มากมายกว่านี้เยอะ ดวงในช่วงยุค8คุณดี
ค่ะ ก็เขามีเงินถึงมีเงินมาซื้อบ้านตรงนี้ มันก็ไม่มีเงินที่อาจารย์ไล่จากตรงนั้นมาก็มาเช่าก่อนพอเช่าเสร็จก็ขยับพอจะมีตังค์ก็ขยายซื้อห้อง ซึ่งบางคนก็มาทำกับอาจารย์ไม่มีซื้อห้องซื้ออะไรได้
ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า คำว่าเสียโอกาส เพราะทำฮวงจุ้ยแล้วปล่อยปละละเลย ไม่ติดตามทำอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการมีเงื่อนไขที่เป็นอุปสรรคต่อการเดินหน้าของพลังฮวงจุ้ย สิ่งเหล่านี้ท่านอาจารย์เป็นห่วงลูกศิษย์เหลือเกิน ยิ่งกาลเวลาเข้ายุคเก้าแล้ว จึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าลูกศิษย์ทุกคนของท่านอาจารย์จะมีชีวิตที่ราบรื่น รุ่งเรือง และร่ำรวย
ไม่น่าหลุดเลยว่ะเสียเวลาไปโอ้โห
ได้ ไม่ทำ
นี่คนที่3แล้วเนี่ยที่หลุด
นี่เอกสิทธิ์คนนี้
นะ เห็นไหม เผลอเท่านั้นน่ะ เอาตามนั้น
อย่างนี้ก็ต้องมาปรับทุกปีนะ
ใช่ใช่
ก็ควรเพราะว่าพลังมันเปลี่ยน
คือในแต่ละปีดาวที่เข้ามาในแต่ละปีดาวปี อย่างปีนี้
แล้วถ้า
ดาว4ใช่ไหม ปีที่แล้วดาว5มันเปลี่ยนไง
อย่างนี้วันนี้เชิญอาจารย์ปีหน้าหนูก็ยังเชิญไปเชิญปีนึง
ไม่ได้
บอก
หลังตรุษจีนเนี้ยมันจะเป็นการเปลี่ยนทุกๆตรุษจีนเนี่ยมีการเปลี่ยน
อ๋อค่ะ
ปีที่ผ่าน
เราต้องทำก่อนดักก่อน
เราต้องทำดักก่อน
อ๋อทำก่อนค่ะ
แต่อันนี้ก็ดักไปเผื่อปีหน้า
นี่ก็ดักแน่ก็ใช่
อ๋อเพราะว่าปีนี้สุดอ๋อปีนี้ตรุษจีนวันที่22เดือน
ก็สักปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เราต้องทำดักก่อน
อ๋อ
อย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยเสืองูหมูลิงชง
แก้เรื่องการงานเขา การเงินเขา สร้างความมั่นคงตั้งภูเขา
หมอทานน้ำใช่ไหมทำได้
ขอบคุณค่ะ
เพิ่มความสำเร็จ ทำพัด
มาถามคน ตอนแรกเรานอนตรงนี้ที่อาจารย์ครั้งแรกที่มานอนเรานอนไม่ได้ย้ายไปตรงนั้นได้ใช่ไหมคะ
นอนไม่ได้เพราะ
ข้างบนเป็นห้องน้ำ
ปวดโถส้วมตลอดเลย
คุณไม่ได้แก้ไม่ได้แก้ไม่ได้อัพมันขึ้นไป
มันชนในท่อเธอ
อัพไม่ได้
ไม่ใช่
ใช้กระจกแปะเลย
ใช้กระจกแต่ว่ามันมีเสียงใช่ไหมเสียงดัง
มีเสียง
ชักโครกดังครวม
กระจกวางข้างบนแล้ว
คนปวดอะ
แต่ตำแหน่งนี้แค่นี้นอนได้ยังไง
ได้ไหมคะอาจารย์หนูย้ายกันเองบอกหนูนอนไม่ได้
ได้
ทรมานกลางคืน
แต่ความแรงตรงนี้แรงกว่า
หนูนอนไม่ได้
ช่วยได้
ถ้ามีแซกีนอนตรงไหนก็ได้
โอเค
แต่ว่าตรงไหนคือที่ดีที่สุด
ได้
มันจะดีกว่าเป็นร้อยเท่า ต่างกันมาก
แต่อาจารย์ก็ยังอยากให้นอนตรงนี้
ไม่คือตอนนี้คุณไม่มีไงคุณไม่มีแซกีไงตอนที่เราคุย
อ๋อ ใช่ใช่
อาจารย์ทำให้ครั้งแรกอ่ะ
ใช่นี่
อาจารย์ถึงต้องเลือกมันต้องดีที่สุดไง
อ๋อ
258
แต่ถ้าสมมุตินะคุณมีแซกีนะมีแซกีนะ
ครับ
นอนกลางบ้าน
อาจารย์อาจจะให้นอนตรงนี้
นอนกลาง
เพราะตรงนี้ คือ
ศูนย์รวมพลัง
รวยที่สุด
ตรงไหนคะอาจารย์
กลางบ้าน
นี่ ที่นัดนั่งเนี่ย
แต่เดี๋ยวเขาก็นอนไม่หลับ
258
ได้
ก็เดี๋ยวรอพี่นัททำรายงาน
อืม ได้
คือมันจะไม่เหมือนกันไงมีกับไม่มีเนี่ยการใช้พื้นที่มันจะไม่เหมือน
ได้
ณปีนี้กับปีหน้ามันก็จะไม่เหมือนอีก คืออันนี้พูดในกรณีที่คนจะเก็บทุกเม็ด เนี่ยอย่างมีประสบการณ์มาเนี่ย ใช่ไหม
ครับ
ก็เข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่ได้ปรับให้อยู่กับที่อาจารย์ไม่ได้ปรับให้ถอยหลังอาจารย์ปรับให้เดินหน้าและให้อยู่ได้ไปตลอด
ค่ะ
มันจะไม่เหมือนกัน โอ้ถ้าไม่อย่างนั้นอาจารย์ก็พักได้แล้วไม่ต้องตะเวนคอยช่วยลูกศิษย์อยู่ตลอด
เข้าใจแล้วอยู่ยาว
อะไม่ใช่
ถ้าอยู่ยาวแล้วพี่ต้องเรียน
อยู่ยาวต้องเรียนแล้ว
เรียนแล้วทำเอง
ทำเองได้
ครับ
เนี่ยไอ้คนที่เวลาประสบความสำเร็จแล้วรวยแล้วมัน <laughs> ไม่ตามอ่ะเห็นไหมอาจารย์บอกแล้ว
ก็
ตรง
ต้องเชิญอาจารย์
เชิญอาจารย์ไปดู
นี้ค่าเส้นไหม
เชิญอาจารย์ไปดูที่ที
แล้วเขาต้องเปิดพัดลมตลอดเวลา
เปิดพัดลมในนู้น
นู้น เพราะว่า มันมีหน้าต่างด้านเดียว
หมายถึงพัดลมดูดอากาศหรือ
ใช่
ติดมา
ให้มันมี movement
ก็ตรงนี้ผมเป็นตัวดูดเข้าเหมือนกันนะครับ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
อันนี้มีแล้วพี่เปิดแล้วก็แบบเนี่ยจริงๆ
อันนี้
ไม่เปิดเลย
ผมกำลังอันนี้ดูดเข้าอันนู้นดูดออก
ไม่เข้านั่นมันออกใช่
แต่หนูไม่ค่อยได้เปิด
มันต้องแต่งฝั่งตรงนี้
ฝุ่นมันเยอะที่ร้อน
อันนี้ยังตัดไม่โอเค
แล้วติดไว้ทำไม เดี๋ยวเวลาต่อ
ประตูนี้เปิดตลอดเลยที่นั่น
ไม่ใช่ค่ะประตูนี้ปิดตลอดมันเป็นประตูข้างนอก
ไม่ใช่ ประตูนู้น คือหน้าต่างนู้น
อ๋อ
ประตูนี้ต้องปิดตลอด
ค่ะ
คุณเขาไม่ค่อยเข้าใจ
ก็นั่นไงถึงบอกไง
ให้มันเป็นปกติตัว
ไม่งั้นมากมายกว่านี้เยอะ
ใช่ไหม ที่บ่น
ดวงในช่วงยุค8คุณดี
ค่ะ ก็เพราะดีถึงมีเงินมาซื้อบ้านตรงนี้ ตรงนั้นก็ไม่มีเงินที่อาจารย์ไล่จากตรงนั้นมาก็มาเช่าก่อนพอเช่าเสร็จก็ขยับพอจะมีตังก็ขยายซื้อห้อง
ความเปลี่ยน
ซึ่งบางคนก็มาทำกับอาจารย์ไม่มีซื้อห้องซื้ออะไรได้
เพราะว่าเดี๋ยวพอมันเสีย
แล้วทำไงให้ขายบ้านกับ
เสียเพราะว่าเริ่มเนี้ย
เนี่ยบ้านเก่าได้ก็อาจารย์
อ้าวขายบ้าน
ขายบ้าน ขายบ้านที่รัก
อ้าว
บ้านเก่า
ที่อาจารย์ไล่ออกมา
เออค่ะ
ทำ 17
เปิดแล้วมันเปิด
ขายไม่ได้เลยบ้านติดป้ายมันจะ4-5 ปีแล้ว
ค่ามรณะคนบ้าน
ขายไม่ได้
ทำเคสเลยพี่ยังไม่ได้ทำเคสแบบ
เพียงเลยก็นี่ไงห้องว่างๆหมดเลยก็คุณไม่ตามมาแต่คุณตามมาป่านนี้ไปไหนแล้ว
มันมีเคสเยอะแยะ
ใช่ใช่ห้องว่าง
คุณจะขายก็ขายได้ไปแล้วเพราะคุณไม่ได้ตามไงมันก็ได้เสียโอกาสเนี่ยเขาว่าเสียโอกาสไง
ไม่ดูนะ
ตามรายการในเฟซเนี่ย Facebook ตอนนี้มีตั้งหลายช่วง
ให้มันแดดสักปีหนึ่ง
ได้ค่ะคุณหมอ
เรื่องว่ามันหมดหมด
ฮวงจุ้ยอาจารย์มา
ค่ะ
เออ
ช่วงที่โควิดมันก็ว่างๆก็เปิดดูอยู่เรื่อยๆค่ะ
นี่แสดงว่าไม่ได้ประสานเลย
อะไร
ประสานให้เขาห้องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม ทำพัดทั้งสองคนเลย กาน้ำ
น้ำอยู่นู้น
การน้ำอยู่ SE ครับ
เป็นอะไร ห้าผี
SE ไป
ไปอะไร S E Y W
SW ครับ
ใช่ก็เป็นโจร
แสดงว่าบิดไปแล้ว
ใช่
เพราะว่าใช้อันนี้ อันนี้เนี่ย
แต่อันนี้แหละ
บิดไปแล้ว แก้
เลือก
S ไป N E
นี่
เอาเป็นโหลสูดีกว่า เอาเป็นโหลสู
ใช่
E ไป W เลย
อันนี้หาจาก
ไม่มันบิดผิดไปแต่ให้เปลี่ยนไปโหลสู เพราะว่ามันได้ตังต้นไม้เลย
ไม่มี
ต้นไม้ประจำตัว
ไม่มีอะไรเลย
โอ้
ไม่มี
โล่ง
ไม่ได้ตั้งเลยจ้ะ
เลี้ยงเต่าก็ไม่ได้เลี้ยงเลย
ไม่มี
เพราะว่าในรายการมีอยู่ครับในรายการมีเลี้ยงเต่าเลี้ยงปลา
ไม่เอาได้หนู
มีไม่เยอะ
หนูไม่ชอบเลี้ยง
ไม่ชอบอีก
ไม่ชอบเลี้ยงป่าเลี้ยงเตาอะ
เลี้ยงไม่มีตังค์นะ เหมือนบ้านนึงอ่ะเขาไม่เลี้ยงพอเลี้ยงก็ตังค์เข้ามา
ตั้งพระทองสามก้อน ทางด้านฝั่ง มังกร ด้านนอกประตู เอาให้เปลี่ยนแบบแรงๆไปเลย137น้ำ239
2 3
237
2 3แล้วไม่มี7ไม่ให้เอาของผู้
ติดยา เอาละ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวค่อยๆ เพิ่มเติม
แต่ว่าห้องให้แกอยู่การติดเตียงตามโต๊ะ
ได้ เอาตามนั้น
โต๊ะก็นั่งที่เดิม
เดี๋ยวพี่นัทที่จัด
อ๋อ
อะไร
โต๊ะที่นั่งที่เดิมอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์ ปกติแฟนจะนั่งทำงานอยู่ที่คุณหมอนั่งอะค่ะ
ต้องขยับไปนิดนึง
เราไปกินอีให้มากที่สุด
ไม่มันตอนนี้มัน8 นรก
มันถ้าเป็นสัตว์ก็อี
เอาเพียวๆเลย
ครับ
แล้วเขานั่งเงี้ย หาใช้เว่ย นั่งใช้เว่ยหัน นั่งกลับดีกว่า นั่งตรงนี้หันแบบนี้ มันคงรุ่งเรือง
แล้วเตียงตรงย้ายไหมคะอาจารย์ เตียงนอนเนี่ยค่ะ
อาจารย์บอกถ้าทำไซจีก็ไม่ต้อง
มันยังมีข้อจำกัดในการใช้อยู่
ได้
แต่โต๊ะทำงานให้มานั่งตรงนี้มองไปทาง
นี่นั่งตรงๆเลย
เปลี่ยนใหม่ไม่นั่งฝั่งนี้แล้ววันนี้หายไปด้านนี้ ตัวพี่มานั่งฝั่งนี้
mark ไว้ให้เขาด้วย เอาศูนย์กลาง mark เลยเดี๋ยวนั่งผิด เสียเวลาอีก โอ้เวลาที่เสีย มันเรียกกลับไม่ได้ไง
แล้วคุณจะถามอะไรก็ บ้านชิงทรัพย์ต้องเชิญอาจารย์ไปดูใช่ไหมคะที่บริษัท
ที่ออฟฟิศ
ที่ออฟฟิศเดี๋ยวหนูลง
มันก็ควรจะดูแหละแล้วก็จะได้
ได้
นานแล้วพี่
ได้ค่ะเดี๋ยวไว้หนูมาลงก่อนที่งานได้จะไปดูได้ค่ะ
จะได้รู้ว่าตกลงมันยังไงอีก คือหลายๆปีเนี่ย บางทีสภาพแวดล้อมเปลี่ยนและสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนเนี่ยมันเป็นวิกฤตก็มี บางอย่างเนี่ยเปลี่ยนเพียงนิดเดียวแต่ มันทำลายเรา
อืม ก็ได้
ก็ขออาจารย์เรื่องสุขภาพก็การเงิน
เอาสุขภาพ
ลูกค้า
เคยเป็นอะไรทีนึงไป
อันนี้ป่ะพี่ออฟฟิศพี่ E1 ป่ะ
ใช่
ต้องเอาสุขภาพ
อาจารย์
ใช่
เนี่ย ที่บ้านเมื่อก่อนอาจารย์เคยไปตรวจให้ค่ะ
ปลูกไอ้นั่นเลย
อืม
ต้นไม้ประจำตัว
เดี๋ยวไว้ค่อยเชิญอาจารย์ไปดูที่ออฟฟิศอีกทีนึง
นี่ที่ออฟฟิศอาจารย์
ปีหน้าชง
มันเป็นนี่
สามที่เข้า
ไก่กระต่าย
ปีหน้าชง
หลัง
มันเป็นรายการ
มีไก่กระต่ายไปได้
นะ
แล้วต้องเชิญหลังตรุษจีนหรือก่อนตรุษจีนด้วยกัน
ไม่รู้คิว
ได้หมดครับเข้าคิวได้เลย
ได้หมดพี่
ได้
ได้หมดอาจารย์ไปก่อนเอาอาจารย์ไปการไปก่อน
ไม่ต้องรอถึงปีหน้า
ได้ค่ะ